สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอ ข่าวสารงานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
ด้วยความหวัง
วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายไพฑูรย์ ชนะชู สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายสุจินต์ วงศ์ท่าเรือ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หก เข้าร่วมงานและจัดนิทรรศการวันถ่ายทอดความรู้ Field Day ของอำเภอขนอม ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรตำบลควนทอง หมู่ที่ สี่ ตำบลควนทอง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายวิโรจน์ สำแดง นายอำเภอขนอมเป็นประธานในพิธีเปิดมีผู้เข้าร่วมงาน หนึ่งร้อยหกสิบ คนในงานมีการจัดนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนพร้อมกิจกรรมออกบูธจำหน่ายสินค้าของกลุ่มเกษตรกร